สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบ มกรานะคะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรเนอะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปความรักค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภานะคะ เออใช้ราศีหรือว่าลัคนาดูก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอ่ะชอบที่จะดูในเรื่องของความรู้สึกสามารถที่จะดูเขารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกอย่างไรก็ได้นะคะ จะมีออกมาแล้วนะตั้งแต่วันที่ทำนายตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบห้า กุมภานะคะ คลิปนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเหตุการณ์นะเป็นหลักแล้วก็จะมีราศีมังกรกับราศีอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะธีมความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อ่าโอเค Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership นะ อ่าแล้วก็พลังนะคะที่อยู่ข้างใต้ชุดไพ่ก็คือ codependency นะ Addictions are affecting your romantic life นะคะอ่าบางคนเนี่ยก็ ห่างนะคะจากความสัมพันธ์ห่างจากคนรักนะคะ แล้วก็มีการเลิกรากันไปนะคะ มันถึงเวลาที่เราอาจจะให้โอกาสในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นโสดนะคะ บางคนก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นในความรักหรือว่ารู้สึกว่าเออคนนี้ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะไพ่บอกว่าบางครั้งเราลองให้ความให้โอกาสกับเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งจะดีไหมนะคะเออนะบางคนเนี่ยมีความรู้สึก ที่ เก่าๆอ่ะที่มันติดอยู่กับคนเดิมๆนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเรายังรู้สึกกับเขาอยู่มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนก็รอคนเดิมๆอยู่ก็มีนะคะหรือว่าบางคนรอในเรื่องของความรักที่ ที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะให้เจอคนที่ใช่ไปเลยนะคะก็มีเหมือนกันนะ อย่าปิดกั้นในเรื่องของความรักนะคะให้โอกาสกับความรักอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็ติดในเรื่องของการที่จะเป็นอิสระนะคะอืมเลยยังไม่อยากที่จะมีใครเข้ามาในเรื่องของความรักก็มีเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในปัจจุบันนะคะก็คือช่วงในเดือนของกุมภาพันธ์นะคะ Ten of Swords นี่ไง นะคะบางคนมีการเลิกรา มีการจบนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ อืม อาจจะเป็นฝั่งเรานี่แหละนะคะที่ขอเลิกหรือว่าไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะคะ Three of Wands ในส่วนของอดีตนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเป้าหมายหรือว่ามีความ เขาเรียกว่ามีความรู้สึกอะที่มันไปทางหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของความรักที่มันเกิดขึ้นอะมันเป็นคนละทางกับที่เราตั้งใจ กับที่เรามุ่งหมายเอาไว้นะคะเราก็เลยไม่อยากจะไปต่อนะส่วนใหญ่จะเป็นทางฝั่งเรามากกว่านะคะเนี่ย judgment นะคะในส่วนของอนาคต บางคนก็เลิกกันไม่ขาดนะคะรู้สึกว่าเอออยากจะจบแต่ว่ารู้สึกแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังจะกลับมาอยู่นะคะ Queen of Wands เพราะว่ารู้สึกว่า ยังมี passion อะยังมีความหลงไหลกับคนเดิมคนนี้อยู่นะคะ เลยทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกว่าไม่อยากที่จะแบบ ไปต่อกับใครถึงแม้ว่าจะจบแล้วก็ตามนะคะ บางคนก็มีการจบในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนอยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่ายังมีความรู้สึกติดพันอะอยู่กับคนที่ คนที่เราเคยคบกันมาแล้วนะคะ เหตุการณ์มันอาจจะจบแต่ก็อาจจะมีการได้เริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่า The Judgment เนี่ยเป็นไพ่ไพ่ Major Arcana เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น Minor Arcana นะคะ เป็น Ten of Swords นะคะ อืมอาจจะเลิกเลิกรักรักก็มีนะสำหรับบางคน สำหรับความสัมพันธ์บางคนนะคะ ใครที่เป็นโสดเนี่ยอาจจะจบในเรื่องของความโสดแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน เพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าคนแบบไหนที่เราต้องการ เราเริ่มรู้แล้วว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยมันไป มันไปในทิศทางไหนนะคะ อยากจะให้ความรักเนี่ย เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะให้โอกาสกับความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดู clarify นะคะ Ten of Swords กัน นี่ไง Eight of Swords นะคะ มันเหมือนกับว่าเราอะอึดอัดนะคะ กับสถานการณ์อะไรบางอย่าง หรือว่ามันมีความลับอะไรบางอย่างที่มันถูกเปิดเผยนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกอะมันมันเคยเก็บ มันเคย มันเคยอึดอัดอยู่อะแล้วก็ในเดือนกุมภาเนี่ยมันเหมือนแบบจะออกมานะคะ ทะลักออกมา เหมือนกับมันพร้อมที่จะ อยากที่จะจบอะอยากที่จะแบบ เจอสิ่งที่ใช่นะคะ แล้วก็อึดอัดกับสิ่งที่เคยมีอยู่อะนะคะ อืม เลยไม่อยากจะไปต่ออะนะ เดี๋ยวเรามาดู Three of Wands กันนะคะ บางคนก็ถ้าเกิดเป็นโสดก็รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงอะนะคะ เออรู้สึกมันเหมือนสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราแบบเจอแต่สิ่งเดิมๆนะคะ ซึ่งเราไม่รู้สึกไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นอีกนะคะ Page of Cups นะคะ เป็นเพราะว่าบางคนน่ะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรานะคะ เนี่ย เออเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย Six of Wands นะคะ อาจจะในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ เรารู้สึกเจอเขาแล้วเขามอบความรู้สึกดีๆให้กับเรา จนเรามีความรู้สึกว่าอยากจะมีใครสักคนในชีวิตนะสำหรับคนโสดนะ แล้วก็อยากจะจบความเป็นโสดแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้ว อยากจะมีสถานะที่มีแฟนบ้างอะไรบ้างนะคะ อืมเพราะว่ามีคนมามอบความรักอะหรือไม่เราก็เห็นความรักที่มันมีความสุขอะนะคะเอออยากจะปลดปล่อยตัวเองจากจากสิ่งที่มันเคยเป็นอะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อะนะคะ ระวังในเรื่องของมีคนมามอบความรักนะคะ อาจจะมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออรู้สึกนะคะเราทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้ต้องไปจบกับอีกคนนึงหรือว่ามีการเลือกเกิดขึ้นนะคะ จากที่อาจจะมีหลาย ๆ คนแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าเราจะจบกับคนไหนแล้วเราจะไปต่อกับคนไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู judgment ใครที่ใช่ก็จะกลับมานะคะ กลับมาคบกันใหม่นี่ไง Knight of Wands นะคะ เพราะว่ามันยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ ใต้พลังก็คือ Three of Wands นะคะ เหมือนกันเลยเนี่ย Three of Wands นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการเลิกกันชั่วคราวหรือว่าห่างกันชั่วคราวเนี่ยยังไงก็กลับกันมานะคะ เหมือนเลิกกันไม่ขาดตัดกันไม่ขาดอะนะ หรือไม่ฝั่งเราก็ฝั่งเขาอะนะคะ ความสัมพันธ์มันยัง มันยังเหมือน on on off off อยู่นะคะ เออ หรือว่าบางครั้งอะรู้สึกว่าโอเคจบไม่เอาละ แล้วกลับมาคืนดีกัน เพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียเราไปก็มีนะคะ เออ มันเป็นความรักที่ ที่ ไม่อยากจะสูญเสียหรือบางทีก็รู้สึกได้เมื่อเสียไปแล้วอ่ะก็มีเหมือนกันนะคะอ่าโอเคนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีกับชาวราศีอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีมังกรด้วยกันเอง หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรกับท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรเหมือนกันนะคะใช้ลัคนาก็ได้หรือว่าเป็นราศีก็ได้นะคะ อ่าเรามาดูกันนะจ๊ะ The Chariot นะ คือมันเหมือนกับว่า มีการลังเลเหมือนกันนะคะ ว่าจะไปยังไงเหมือนตะกี้ที่เราดูนะคะ จะให้โอกาสอีกครั้งไหมกับความรักหรือว่าจะไปต่อนะคะ มันอยู่ในช่วงการตัดสินใจ ก็ตัดสินใจให้ดีๆ ในเรื่องความสัมพันธ์ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะไปยังไงดีนะคะ มันเหมือนมาทางแยกอะนะคะ เออจะไปต่อทางไหนนะ ต่อมาสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีกุม หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ Three of Pentacles มันมีการ work กันอยู่นะคะ คือ บางครั้งเนี่ยมันมีความสัมพันธ์มันมีความผูกพันอะที่มีกันที่เคยมีกันอยู่นะคะเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอะยังอยากไปต่อถึงแม้ว่าเจออุปสรรคต่างๆมากมายก็ตามนะคะใครที่เป็นโสดอยู่มีสิทธิ์ที่จะได้เจอคนที่เราชอบนะคะในการทำงานนะคะเออหรือว่าที่เรียนนะจากการทำงานกลุ่มหรือว่าจากอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าได้มาเจอกันอะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องงานอะเรื่องเรียนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ใช่นะคะเรารู้สึกว่าเออเราเราคิดไปในทางเดียวกันอะคนคนนี้ต่อมานะคะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีมีนหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมีนนะคะ The Magician นะความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้าง คือเห็นอกเห็นใจกันอะนะคะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมองไปในทิศทางเดียวกันบางครั้งบางคราวเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเอ้ยอีกคนนึงอาจจะมีบทบาทในเรื่องของความรักมากกว่าอีกคนนึงนะคะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนความสามารถอะนะคะที่ที่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะแล้วก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะแล้วก็อีกคนนึงอะเก่งจังเลยทำให้อีกคนนึงมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะไหวหรือเปล่านะคะรู้สึกน้อยใจรู้สึกนอยนะคะก็ ลองเปิดใจคุยกันนะคะ สำหรับใครที่แอบชอบนะชาวราศี เราชาวราศีมีนอยู่นะก็ต้องบอกว่าเอ่อเขาเองเป็นคนที่เก่งนะคะแล้วก็มีความสามารถมากๆมีโอกาสนะคะที่เขาจะรู้สึกกับเราแต่ว่าเอ่อจะต้องใช้เขาเรียกว่า ใช้ กลยุทธ์อะที่จะรู้ถึงความรู้สึกเขาได้นะคะต่อมาสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีเมษหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีเมษนะคะ Nine of Cups อ่าเป็นโสดก็สบายดีอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับบางคนน่ะนะคะเออบางคนมีคนเข้ามาเอ๊ะจะเอายังไงดีหรือเราจะอยู่ในที่ที่เราแฮปปี้อย่างนี้ดีนะคะก็ ถ้าเกิดยังไม่เจอคนที่ใช่เราก็ยังไม่เปิดใจอ่ะเพราะว่าเรายังติดนะคะอยู่กับความสุขความสบายที่เราที่เราเนี่ยอยู่อยู่เนี่ยนะคะคนเดียวเนี่ยแล้วก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วนะคะบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะหาเรื่องให้กับตัวเองแต่ว่าชอบบางคนก็แอบปลื้มนะคะเออแอบปลื้มชาวราศีเมษอยู่นะ ก็ คือตอนนี้มันก็ยังเป็นเวลาที่ให้เวลาให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันนะคะก็ยังดูดูกันไปก่อนเนอะสำหรับ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ให้เกียรติในโลกส่วนตัวซึ่งกันและกันนะคะไม่ได้ติดกันอะไรมากมายบางครั้งบางคนติดอะแต่ว่าเอ้ยเราก็ต้องให้พื้นที่แต่ละคนส่วนตัวบ้างบ้างนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะดีขึ้นนะ ต่อมานะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะกับชาวราศีพฤษภหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะคะ King of Pentacles เนี่ยมันเป็นไพ่ของความมั่นคงเลยอะนะคะเรามองว่าเราอยากที่จะมีความมั่นคงกับคนคนนี้นะคะซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่า มองในเรื่องของความมั่นคงอะเป็นหลักนะคะมองความแบบ ความไปต่อของความสัมพันธ์น่ะนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของความมั่นคงในการสร้างรากฐานความสัมพันธ์ที่มันที่มันดีอ่ะเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังมาถูกทางแล้วสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภอยู่นะคะถ้าเกิดทะเลาะกันก็ให้โอกาสความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะบางทีก็มีอะไรก็เปิดใจคุยกันนะคะบางทีเขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงินอยู่นะในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่แอบชอบนะชาวราศีพฤษภอยู่ก็ต้องลองเช็คนิดนึงนะคะว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ อาจจะมีใครอยู่แล้วอะนะลองลองลองเช็คดูนะคะต่อมานะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีเมษหรือว่ากับชาวราชาวราศีมังกรกับชาวราศีเมถุนหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีเมถุนนะคะ The Hanged Man นะบางทีเราต้องมองมุมใหม่ๆอ่ะสำหรับความรักในครั้งนี้บางทีเราสตั๊กคือติดอยู่อ่ะ คือเราแอบชอบเขาแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปมันเหมือนติดอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนสักทีความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้าสักทีนะคะในเดือนกุมภาเนี่ยมันก็ยังยังไม่ได้ก้าวหน้าอะไรแต่มันจะทำให้เราเนี่ยรู้นะคะถึงว่าความรู้สึกของเรากับเขานะคะว่าเออเราจะเอายังไงต่อดีนะคะเราจะติดอย่างนี้อยู่ไปอยู่ไหมนะคะถ้าเกิดความสัมพันธ์มันไม่ก้าวหน้าเราจะทำยังไงดีเราจะเริ่มมานึกถึงแล้วนะคะสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์นะคะหรือว่าคบกันแล้วนะกับชาวราศีเมถุนก็มันเป็นช่วงที่อาจจะต้องเอ่อให้พื้นที่ส่วนตัวนะคะแล้วก็ลองมองความสัมพันธ์ในมุมต่างออกไปนะคะบางครั้ง เอ่อเราอาจจะมีการทะเลาะกันเพราะว่าความไม่เข้าใจนะคะ หรือว่างอนกันเงี้ยทั้งเขาหรือว่าเราก็ตามเนี่ยฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ให้มองในมุมต่างไปนะคะ ลองให้เวลาซึ่งกันและกันลองถอยออกมาก้าวนึงแล้วก็ดูว่าเออมันเป็นเพราะอะไรนะจะช่วยได้นะคะ ต่อมานะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีกรกฎหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎ Justice นะคะเนี่ยมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์บางคนอาจจะไปต่อมันเหมือนจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอะจุดที่เออจะยังจะยังไงดีอะในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะทั้งคนที่แอบชอบอยู่ทั้งคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อะมันเป็นช่วงเวลาที่เอาเหตุผลต่างๆประสบการณ์ต่างๆกับคนคนนี้มาวิเคราะห์นะคะเออนะว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะแต่ละคนก็จะต่างกันไปนะต่อมานะคะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีสิงห์หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะ Five of Cups เนี่ยบางคนก็เลิกกันแล้วแล้วก็มีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงเป็นคนเก่าที่คิดถึงนะคะยังรู้สึกว่ามีความผูกพันยังรู้สึกอยู่กับคนคนนี้อยากจะให้เขาให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งนะคะยังติดอยู่อะนะคะบางทีเราต้องดูนะว่าเราเศร้า มากขนาดไหนถ้าเกิดเราคิดถึงเขาถ้าเกิดเราเศร้าเราลองให้โอกาสตัวเองกับสิ่งใหม่ๆดีไหมให้กับโอกาสตัวเองกับความรักครั้งใหม่นะคะถ้าเกิดเรายังรอเขาอยู่ถ้าเกิดว่ามันยังทำให้เราทุกข์น่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะอืมต่อมานะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีกันหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกันนะคะ Queen of Swords เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีกำแพงซึ่งกันและกันนะคะใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกมากกว่าอารมณ์เนี่ยเพราะว่าเราหรือเขาเนี่ยเคยมีเรื่องราวความรักที่ไม่ดีมาก่อนมันเลยทำให้มีกำแพงมันเลยทำให้มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นอะเพราะว่ามันเหมือนมีความกลัวแล้วก็ระแวดระวังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นปลดคือพยายามทลายกำแพงนั้นออกไปถ้ามันเป็นฝั่งของเรานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแอบชอบเขาอยู่เนี่ยคือเขาเป็นคนที่ อืมต้องใช้เราต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากอะถึงจะทำลายกำแพงเขาได้เพราะเขาเจอเรื่องไม่ดีมานะคะเออนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขายังรู้สึกถึงถึงความเข็ดอะในเรื่องของความรักอยู่อะนะต่อมานะคะสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศี ตุลนะตุลใช่ไหมเดี๋ยวเราเช็คก่อนมังกรกุม มีนเมษพฤษภ เมถุนกรกฎสิงห์กันค่ะต่อมาสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีตุลหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีตุลนะ Seven of Cups เนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะคะเราอยู่กับสิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งอยู่กับสิ่งที่เราฝันอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออทำให้เราแฮปปี้อ่ะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทิศทางไหนอาจจะมี choice ให้เลือกหลายคนนะคะบางคนก็เป็น choice เป็นตัวเลือกให้กับเขาเราไม่รู้ว่าเราจะยังไงต่อไปนะคะถ้าเราแอบชอบน่ะชาวราศีตุลอยู่เนี่ยก็ต้องช่วงนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนนะคะยังยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะก็ต้องบอกว่าคือมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังยังไม่รู้ทิศทางอะนะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ายังมีการเลือกอยู่นะคะ แล้วก็ยังเปิดโอกาสตัวเองให้กับคนอื่นๆอยู่นะคะ ไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งเรานะนะคะ ต่อมาสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีพิจิก หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิก นี่ไง The Death นะคะ คือมันมีการจบอะนะสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์กับชาวราศีพิจิกอยู่นะ คือ มันเหมือนมาจุดจุดหนึ่งอะที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไปต่อในวันข้างหน้า บางครั้งมันอาจจะต้องมีการเหมือนเชือกฟางเส้นสุดท้ายอะไม่สามารถที่จะไปต่อได้ อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ มันก็คือ มันก็คือสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราต้องอยู่กับตัวเองแล้วมีสตินะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้านะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เรามองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ เออ นะบางครั้งใครแอบชอบก็เราแอบชอบใครแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวละพอละนะคะ เป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปในในทางของเรามากกว่านะคะ อ่าบางคนก็มีการจบเพื่อที่ไปเริ่มต้นใหม่กับใคร บางคนก็มีเหมือนกันนะเออบางคนก็อยากที่จะให้ความรักอีกครั้งหนึ่งก็มีนะคะ ให้โอกาสความรักอีกครั้งหนึ่งจบไปแล้วอะแล้วมันยังยืดมาถึงกุมภาพันธ์นะคะ ยังรู้สึกทำใจไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อมาสำหรับชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนู หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีธนูเนี่ยคือมีการแบ่งปันนะคะ ความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันนะคะ ดูแลกันไปบางทีมันก็เหมือนกับมันเป็นเหมือนความรู้สึกที่มันอาจจะมากกว่าแฟนอะคือมันมันเหมือนพร้อมที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะก็ดูแลซึ่งกันและกันดีนะ ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่เราค่อนข้างจะมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ มองนะคะ มองบางแต่บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาให้เท่ากับที่เราให้หรือเปล่าบางทีมีคิดนะคะ อย่าไปคิดมากตรงนั้นนะคะ ขอให้เราแบบเต็มที่ในส่วนของเราอะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งเราก็ห้าม เหตุการณ์ไม่ได้เนาะนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันต่อค่ะ มาคำแนะนำนะคะสำหรับชาวราศีมังกร หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรนะคะ ทุกๆคนเลยทุกๆสถานะนะคะ ขอให้ไพ่เนี่ยช่วยให้คำแนะนำด้วยนะคะ แล้วก็ ว่าทำยังไงนะคะ คิดยังไงถึงจะให้มีความสุขในเรื่องของความรักตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใหม่นะคะ ล่วงล่วงเยอะไปนะคะ เอาแค่ใบเดียว โอเคได้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ Passion, a magnetic and seductive quality surrounds you at present, enjoy it นะคะ บางคนมีความหลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มี passion ซึ่งกันและกันนะนะ อย่างที่เราดูกันไปนะ คือเราขอให้ enjoy นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เรา happy กับความกับความรักก็ขอให้เรา enjoy ไป หรือว่าถ้าเกิดเรารู้สึกไม่ happy ก็ขอให้เราเนี่ย enjoy กับชีวิตในแบบที่เรามี ในแบบที่เราเป็นณปัจจุบันนะคะ อืม เดี๋ยวเราให้ไพ่ชุดนี้ในการในการให้คำแนะนำอีกนะคะ ทั้งหมดสามใบ บางคนมีคนเข้ามานะ อย่างที่บอกแล้วเรารู้สึกว่า happy อ่ะ อืม มันมี passion ซึ่งกันและกันอ่ะ แล้วทำให้รู้สึกแบบติดอ่ะ <laughs> คิดถึงติดก็มีนะคะ แต่ละคนจะต่างออกไปอ่ะนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เหตุการณ์ของตัวเองจริงๆ สามารถดูดวงส่วนตัวได้นะ เพราะว่านี้มันเป็น general reading นะคะ มันเลยออก มันเลยออกหลายแบบนะ Be supportive นะคะ Make a genuine effort to show you care นะคะ อืม ถ้าเรารักใครก็แสดงออกว่าเรารู้สึกอย่างนั้นนะคะ Forgiveness นะคะ Nothing can be gained by holding on uh, to past disappoint นะคะ คือมันมันถึงเวลาที่เราอาจจะต้อง ปลดปล่อยพลังงานที่มันแย่ๆออกไปนะคะ บางครั้งเรารู้สึกโกรธอยู่กับสิ่งที่ผ่านมานะคะ ถ้าเราอยากจะให้โอกาสความรักอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะต้องมีการให้อภัยนะคะ แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันอย่างที่เราอยากจะทำนะคะ The only thing that is real for love นะคะ shift your focus from the problem back to love นะคะ บางทีเราไปโฟกัสในเรื่องของปัญหา จนเราไม่ได้โฟกัสกับในเรื่องของความรักอะ่ะ คืออยากได้ความรักแต่ไปโฟกัสเรื่องปัญหา เรื่องสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยค่ะ new love นะคะ Embrace the new opportunity of love that is here. This may pertain to work opportunities or spiritual growth นะคะ คือมันเป็นความรักครั้งใหม่อะที่ที่พาเรามาถึงจุดตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจะมีบางคนจบนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์เพื่อมีความรักครั้งใหม่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราบางทีเรารู้แล้วล่ะ แล้วสิ่งที่เรามีอยู่มันไม่แมทช์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสตัวเองกับความรักนะคะ แล้วก็ โฟกัสในเรื่องของความรักมากกว่าปัญหานะคะ ดูแลซึ่งกันและกันไป ใครมีความสัมพันธ์ที่ดีก็ take care ดูแลกันไป ให้อภัยตรงไหนได้ก็ให้อภัยนะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญเนอะในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าใครไม่ไหวเจอความรักใหม่ ก็ต้องเป็นไปตามตามอย่างที่ ธรรมชาติเขากำหนดมาเนาะนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับชาวราศีมังกรทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ามีกำลังใจแล้วกันเนาะนะคะ ในตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ